สวัสดีครับ หนุ่มโอ๋ ชาแนล นะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ เด็กๆกำลังวิ่งเล่นนะ เด็กๆกำลังวิ่งเล่น หยอกกันตอนเช้าๆนะ จูดี้กับจีน่านะ ตัวสีดำคือจูดี้นะครับ สีขาวคือจีน่า โตขึ้นเร็วมากเลยนะครับ กินเยอะ นี่นะครับ กำลังเล่นกัน กินข้าวดีนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจูดี้กับจีน่าด้วยนะครับ ตอนนี้จีน่าปอกคอขาดแล้วนะครับ นะ ปอกคอขาดแล้วเพราะว่าเขาแข็งแรงขึ้นแล้วก็ ขาดเรียบร้อยนะครับ สังเกตว่า หมาเนี่ยเขาจะชอบกิน กินหญ้านะ ชอบกินปลาหญ้าสีเขียว ผมสังเกตนะ ตอนนี้กำลังกินกินหญ้าสีเขียวนะครับ กินหญ้า อ่าที่ใบอ่อนๆนะครับ จูดี้กับจีน่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจูดี้กับจีน่าด้วยนะครับ มานี่มานี่ มานี่มานี่ อย่าไปกัด ไหนดูดิ จีน่านะ สังเกตว่าเขาจะมีรูปหัวใจด้วยนะฮะ เขาจะมีรูปหัวใจอยู่ด้านข้างเนี่ยเห็นไหมฮะ รูปหัวใจด้วย มาเดินมานี่เดินมานี่ อืม ออกไม่ได้ออกไม่ได้ ไม่ให้ออก ตอนเช้าๆก็จะพาลงมาเล่นนะครับ ทำไมมาเล่นใกล้คนจังเลยฮะ ฮะ เดินไปไหนก็ไปด้วย ไปเล่นอยู่สองตัวได้ไหมอืม ชอบกินหญ้านะครับหญ้าสีเขียว เขาบอกว่าถ้าหมา กินกินหญ้าแสดงว่าหมาป่วย มันกำลังรักษาตัวมันเองใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ นี่เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่พูดมาบอกว่า หมาเนี่ยถ้าถ้ามันกินหญ้า แสดงว่ามันกำลังป่วย หญ้าสีเขียวนี่คือ ยาของเขานะครับ เห็นคนเดินมานี่ก็วิ่งเลยนะครับ แต่ออกไม่ได้นะ ตอนตอนเด็กๆเนี่ยตอนตอนตัวเล็กๆเนี่ยสามารถรอดได้นะ แต่ตอนนี้ตัวใหญ่แล้วรอดไม่ได้ รอดได้แต่คอแต่ตัวรอดไม่ได้ ตัวนั้นหมอบแล้วนะ ตัวนี้จ้อง จูดี้นะครับ อันนี้จูดี้ นี่จีน่า ไหนหน้าย่นย่นหน่อยดูดิ เขาหน้าเขาจะย่นหน่อยหนึ่งนะ หน้าหน้าย่น ดูดูสังเกต นี่ได้ใช้ได้ใช้ไอ้เชือกฟางแทนนะ สะบัดแรงปอกคอขาดนี่หน้าย่นนะ เหนือคิ้วเนี่ยน่าจะมีรอยย่น พยายามจะไปกิน หญ้าสีเขียว ตัวจีน่าสีขาวเนี่ยจะแข็งแรงมากเลย เวลาสู้กันเนี่ย นี่มีหมาผ่านหน้าบ้านเราเร็วเร็วเร็วไม่เจอนะ มองไม่เห็น มีหมาวิ่งไปเมื่อกี้สองตัว เขามองไม่ทันนะเนี่ยมัวแต่เล่นกัน มันชื้นมันชื้นมานี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจูดี้กับจีน่าด้วยนะครับ พัฒนาการของเขาก็โตโตวันโตคืน นะกินข้าวผมให้กินข้าวสองสองมื้อนะกินข้าวเช้ากับ ข้าวเย็น ส่วนมื้อเที่ยงให้กิน อาหารเม็ดนะครับ ไปไหนแล้ว ตรงที่เขาไปเล่นมันจะมีหญ้านะมีหญ้า ขึ้นหน่อยนึง เนี่ย มาไม่เข้าไม่เข้า เมื่อคืนฝนตกนะมันแฉะหน่อยนึง ขี้เกียจอาบน้ำให้มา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  เร็วเร็ว แล้วต้องเดินตามคนด้วยเนาะ ไม่ต้องเดินตาม ไปเล่นอยู่สวนหมามันไป คนเดินไปไหนต้องเดินตามด้วยนะ อืม มีหมาวิ่งผ่านอีกแล้วนะแต่เขาไม่สน เดี๋ยวแต่จูดี้นะ จีน่าวิ่งเข้าป่าไปละ <laughs> สงสัยปวดท้องนะ กัดอะไรจูดี้ กัดกระดาษ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ฝากติดตามช่องหนุ่มโอ๋ชาแนลด้วยนะครับ ติดตามจูดี้กับจีน่าด้วยนะครับมาแล้ว ลาท่านผู้ชมหน่อยแล้ว จะลงคลิปละ จูดี้กับจีน่านะครับ แล้วก็ต้องมาเบียดคน ไม่ต้องมาเบียดได้ไหมลูกพี่ โอ้ ให้ถ่ายสวยๆหน่อยแล้ว ไปยืนคู่กันสิ เออ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มโอ๋ชาแนลนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม จูดี้กับจีน่าด้วยนะครับ ดูพัฒนาการของเขานะครับ โตวันโตคืนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ